สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้มาอยู่ในแปลงนาข้าวในเขตประจวบอีกหนึ่งแปลงครับไม่มาไม่ได้ครับนะครับแปลงนี้ก็ได้ใช้เหมือนกันครับอ่ะเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
อ๋อผมนายสามารถเกียงกลมครับ
อ่าชื่อเล่นมีไหม
โชคครับ
น้องโชคอ่าน้องโชคทำนาเหรอครับน้องโชค
ครับ
กี่ไร่ครับผม
หกไร่ครับ
หกไร่ข้าวพันธุ์อะไรครับ
ห้าหนึ่งครับ
กขห้าหนึ่ง
ครับ
อ่าปีนี้นะครับได้เอาอะไรมาใช้
โฟร์ทีครับ
อ่าสั่งมาจากไหนเนี่ย
ในเพจครับ
ในเพจเห็นในเพจเห็นในเพจมันสวยหรือไงก็เลยสั่งบ้าง
ครับ <laughs> ครับ
เอามาลองดูไง
ครับ ทดลองดูครับ
เออเราก็อยากรู้นะมันดีจริงไหมใช่ไหม
ครับ
อ่ะฉีดไปแล้วมันเป็นไงดีจริงไหม
ก็ดีจริงครับ
อ่าดูนะครับดูครับดูข้าวครับของน้องโชคครับนี่ครับอาจจะมีพวกหญ้านกบ้างนะครับแต่บอกได้เลยว่าข้าวสวยงามครับแน่นมากครับนะครับน้องโชคเห็นแบบนี้แล้วโอเคไหม
ก็โอเคครับ
อย่างนี้ใช้ต่อไหมครับ
ใช่ครับ
คิดว่าแพงไหมตอนซื้อครั้งแรก โฟร์ที
แพงครับ
แพงแต่พอเอามาใช้แล้วเป็นไง
ไม่แพงครับ
ไม่แพงเพราะว่ามันใช้ได้เยอะไหม
ครับ ก็ สิบห้าถึงยี่สิบไร่อะครับ
อืมอืมสองเดียวเลยนะ
ครับ
แสดงว่าเราก็สามารถเอามาผสมแล้วก็ฉีดได้เรื่อยๆ
ครับ
โอเคอ่ะนะครับน้องโชคช่วยบอกข้าวหน่อยว่าหลังจากที่เราใช้ โฟร์ที แล้วลักษณะการเจริญเติบโตลักษณะเม็ดข้าวเป็นไงบ้างครับ
ก็ที่ใช้แล้วข้าวก็พุ่งสุดดี เมล็ดเต่ง
อืม
เห็นแล้วประทับใจครับ
อืมหกไร่เนี่ยเคยทำมาก่อนใช่ไหมมันมันมันก่อนหน้านี้กับณเวลานี้มันแตกต่างกันไหม
แตกครับ เพราะงวดที่แล้วได้ สามตันฟา
สามตันกว่าเอง
ใส่ห้าหนึ่ง
เหมือนกัน
เหมือนกันแต่ไม่ได้แบบนี้
อืม อ๋อไม่ได้แน่นๆแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับนะครับตอนนี้ข้าวใกล้เกี่ยวแล้วนะครับไม่น่าจะเกินสองสามวันนะครับน่าจะเกี่ยวแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
โอเคกำลังสุกก้มรวงมาสวยงามทีเดียวแต่ใบยังเขียวอยู่นะครับอาจจะมีอมเหลืองบ้างนะครับสุดยอดมากๆอ่าแล้วพอเราเอา โฟร์ที มาใช้เนี่ยพวกยาเคมีภัณฑ์อะไรลดบ้างไหม
ลดครับ
อืม
ยาหนอนฉีดไปครั้งเดียวครับ
อืมปกติถ้าฉีดยาหนอนเราฉีดอย่างน้อยกี่ครั้ง
สองครับ
อย่างน้อยต้องสองครั้งก็แสดงว่าลดไปครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ
อ่าโอเคขอบคุณน้องโชคมากนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามดูครับลุ้นเอาใจช่วยน้องโชคครับว่าจะได้ข้าวสักกี่ตันกี่เกวียนสำหรับแปลงนี้กขห้าหนึ่งครับแต่ที่แน่ตอนนี้มาเต็มมาสวยสมบูรณ์นะครับจากเพจเลยนะครับสั่งซื้อจากเพจเลยนะครับทดลองใช้แต่ปรากฏว่าประทับใจพอสมควรอ่าวันนี้ผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกลาน้องโชคไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ